สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของอิเหนาตอนศึกกะหมังกุหนิงนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่สี่นะครับที่เราจะมาถอดคำประพันธ์กันนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับก็จะเป็นตอนที่ท้าวกุเรปันนะครับได้มีการส่งจดหมายไปหาอิเหนาแล้วก็ท้าวหมันหยานะครับเพื่อที่จะได้ส่งตัวอิเหนากลับมาช่วยในการรบครั้งนี้นะครับซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยก็มีการส่งกรัตปาตีไปช่วยอิเหนารบด้วยซึ่งกรัตปาตีก็ยกทัพออกไปนะครับเพื่อไปรอทัพของอิเหนาแล้วจึงจะยกทัพไปรบพร้อมกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับจะเป็นยังไงไปติดตามครับหลังจากที่กรัตปาตีนะครับได้ไปรออิเหนาอยู่ที่ทางร่วมของเมืองหมันหยานะครับคราวนี้ก็ตัดภาพมาที่ทัพของเมืองกาหลังยกทัพมาสมทบบ้างนะครับสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนสังเกตนะครับก็คือว่าทัพของเมืองกาหลังเนี่ยนะครับได้มีการส่งตำมะงงนะครับกับดะหมังนะครับมาช่วยรบในครั้งนี้ทำไมจึงไม่มีโอรสของเมืองนั้นมานะครับก็เพราะว่าเมืองกาหลังเนี่ยมีแต่ลูกสาวนะครับไม่มีลูกชายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงส่งทหารมาตำแหน่งของตำมะงงกับดามังนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นตำแหน่งของเสนาชั้นผู้ใหญ่นะครับซึ่งโดยตามหลักการแล้วเนี่ยตำมะงงจะทำหน้าที่เกี่ยวกับฝ่ายทหารส่วนดามังก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับฝ่ายปกครองนั่นเองนะครับหลังจากที่เมืองกาหลังให้ตำมะงงกับดามังมานะครับก็ยกทัพมาอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับมีการจัดทหารอาสาได้ ห้าหมื่น แต่พื้นกำแหงแข็งขันนะครับคำว่าพื้นกำแหงแข็งขันก็หมายความว่าทหารทั้ง ห้าหมื่น เนี่ยมีความเชี่ยวชาญและมีความแข็งแรงในการรบทั้งหมดนั่นเองทั้งม้าอาวุธครบครันธงสำคัญคอยนำดำเนินพลนะครับก็จะมีธงนำทัพไปนั่นเองทั้งสองเสนีขึ้นขี่ม้าโยธาเยียดยัดอัดถนนคำว่าโยธาเยียดยัดอัดถนนเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่ากองทัพเนี่ยมีจำนวนมากนะครับทนายเดินเคียงข้างกลางสัปปทนคำว่าทนายในที่นี้นะครับก็หมายความว่าเป็นทหารที่คอยรับใช้อยู่ข้างๆนะครับแล้วก็เดินกลางร่มนั่นเองสัปปทนนี่แปลว่าร่มนะครับยกพลออกจากพาราเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพของเมืองกาหลังก็ยกทัพมาช่วยแล้วนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับมาถึงทางร่วมริมดงพบสุรานากงวงศาอ่าเพราะฉะนั้นเขาเดินทางมานะครับก็พบกับสุรานากงนั่นเองนะครับซึ่งสุรานากงเนี่ยมาจากเมืองสิงหสารีนะครับอย่าลืมนะครับหลังจากนั้นนะครับสองทัพสมทบโยธายกร่วงมัคคามาพร้อมกันนะครับก็คือว่าหลังจากที่สองทัพนี้เจอกันแล้วนะครับก็เดินทางมาพร้อมกันนั่นเองนะครับบัดนั้นทั้งสองทูตาคนขยันซึ่งถือสารไปเมืองดาหานั้นพากันรีบกลับมาฉับไวอ่าหลังจากที่เขาตัดภาพไปที่เมืองกาหลังกับเมืองสิงหสารีนะครับได้มีการยกทัพมานะครับมาช่วยกันแล้วนะครับก็ตัดภาพย้อนกลับไปที่ทูตที่จะต้องกลับไปเมืองของท้าวกระหมังกุหนิงนั่นเองนะครับบัดนั้นทั้งสองทูตาคนขยันซึ่งถือสารไปเมืองดาหานั้นพากันรีบกลับมาฉับไวถึงกระหมังกุหนิงนักเรศมาอย่างนิเวศวังใหญ่พอเวลาเฝ้าท้าวไทยก็เข้าไป ในพระโรงรจนา นั่นหมายความว่าทูตทั้งสองเนี่ยนะครับได้มีการถือสารกลับมานะครับแล้วก็รีบกลับไปหาท้าวกะหมังกุหนิงหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็เข้าไปเฝ้าอย่างที่ท้องพระโรงเมื่อเข้าไปแล้วนะครับจึงประนมก้มเกล้าเคารพทูลองค์ทรงพบดาหาข้าไปได้ถวายสาราท้าวดาหาทราบสิ้นทุกประการแต่ขาดว่าราชบุตรีจรกาธิบดีมากล่าวขานนะครับเขาก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าลูกสาวเนี่ยจรกาได้มาขอไว้แล้วนะครับพระยกให้กำหนดนัดงานยังแต่จะแต่งการวิวากันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าท้าวดาหาได้ยกลูกให้ไปแล้วเหลือแค่จะแต่งงานกันนั่นเองนะครับบรรดาของถวายนั้นไม่รับส่งกลับคืนมาทุกสิ่งสรรมิได้เกรงองค์พระทรงธรรมบากบั่นสลัดตัดรอนจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอ่านในตรงนี้นะครับก็มีการใส่ไฟนิดหน่อยนะครับข้าทูลความตามสั่งนอกสาราว่ามิให้พระธิดาดวงสมรจงเร่งตกแต่งพระนครรับทัพภูธรจะยกมาจะชิงนางชมยงให้จงได้ใครมีชัยก็จะสมปรารถนาท้าวตรัสว่าตามแต่วิญญาพระราชาจงทราบบาทมูลอ่าเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับมีการบอกว่าบอกไปหมดแล้วนะเนี่ยแล้วก็มีการบอกว่าก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้าจึงมาทูลให้ท่านทราบนั่นเองนะครับจริงๆพออ่านในบทนี้เนี่ยจะเห็นว่าทูตเนี่ยก็มีการแบบใส่ฟีลลิ่งเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับหลังจากที่กลับมารายงานนะครับทำให้อารมณ์ของท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยมีความเดือดขึ้นนั่นเองนะครับคราวนี้ลองดูว่าท้าวกะหมังกุหนิงรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยท้าวกะหมังกุหนิงจะให้ความรู้สึกกับสิ่งที่เขารับรู้นี้อย่างไรนะครับเมื่อนั้นท้าวกะหมังกุหนิงนเรศวรได้ฟังสองทูตทูลให้อาดูลเดือดใจดั่งไฟฟ้าอันนี้ให้ไฮไลท์เอาไว้นะครับอาดูลเดือดใจดั่งไฟฟ้านั่นหมายความว่าโกรธมากเหมือนกับไฟฟ้าซึ่งคำว่าไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านนะครับหมายถึงสายฟ้านั่นเองนะครับคือโกรธมากนะครับจึงบัญชาตรัสด้วยขัดเคืองดูดูเจ้าเมืองดาหาอ่าอันนี้อีกอันหนึ่งที่ต้องไฮไลท์เอาไว้เมื่อดูดูเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้นั่นคือรสวรรณคดีที่เกิดขึ้นอย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เราเรียนวรรณคดีที่เป็นเกี่ยวกับบทละครแบบนี้สิ่งที่จะเกี่ยวข้องเข้ามาด้วยนั่นคือรสของวรรณคดีรสวรรณคดีคืออะไรรสวรรณคดีมันคือสิ่งที่ได้รับอรรถรสจากการอ่านแล้วมันเกิด feeling หรือว่าเกิดความรู้สึกที่คล้อยตามสิ่งที่กวีเขาต้องการให้เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะครับซึ่งโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยรสวรรณคดีไทยก็จะมีแค่สี่รสนะครับก็จะมีเสาวรจนีนารีปาโมทพิโรธวาทังแล้วก็สัลลปังคพิสัยนะครับซึ่งทบทวนนิดนึงก่อนละกันนะครับถ้าเป็นเสาวรจนีเนี่ยจะเป็นบทชมความงามเมื่ออ่านแล้วรู้สึกถึงความงดงามของทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่บรรยากาศอะไรก็แล้วแต่เราถือว่าอารมณ์ณช่วงนั้นเป็นแบบเสาวรจนีถ้าเกิดเป็นนารีปราโมทนะครับนารีปราโมทคือผู้หญิงมีความสุขมันต้องเกิดการเกี้ยวพาราสีการจีบกันอะไรก็แล้วแต่เราจะเรียกว่านารีปราโมทนะครับต่อมาถ้าเกิดพิโรธวาทังพิโรธนี่แปลว่าโกรธนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโกรธแค้นเจ็ดสี กระทบกระทั่งอะไรก็แล้วแต่เราถือว่าเป็นพิโรธวาทังทั้งหมดและสุดท้ายนะครับคือสัลลาปังคพิสัยสัลลาปังคพิสัยจะเป็นบทโศกเศร้านะครับเสียใจก็ถึงจะถือว่าเป็นสัลลาปังคพิสัยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรสวรรณคดีก็จะปรากฏในเรื่องของอิเหนาด้วยนั่นเองนะครับกลับมาสู่ในตอนนี้นะครับก็จะเห็นได้ทันทีว่าตอนนี้ท้าวกะหมังกุหนิงโกรธมากแล้วก็มีการกล่าวต่อว่าเราอ่อนง้อขอไปในสาราแต่ว่าจะรับไว้ก็ไม่มีนั่นแปลว่าเราอุตส่าห์นะอ่อนน้อมแล้วนะจะรับของสู่ขอเราสักนิดหน่อยก็ไม่ได้นะครับถึงจรกามากล่าวนางไว้ได้ยกให้เขาก่อนก็ควรที่จะโอภาปราศัยมาให้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้นะครับเขากำลังจะบอกว่าเขาไม่ได้โกรธที่ไม่รับของแต่แทนที่จะพูดให้ดีหน่อยนะครับนี่สิตรัสไมตรีให้ขาดทางเราก็เรืองฤทธาศักดาเดชอาณาจักรนักคเรศกว้างขวางจำต้องมีมานะไม่ละวางจะชิงนางบุษบาลาวันนั่นแปลว่าอะไรครับเราก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันเราก็เป็นเมืองใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะมีความมุ่งมั่นที่จะชิงนางบุษบามาให้ได้นี่คือสิ่งที่ท้าวกะหมังกุหนิงได้ประกาศก้าวออกไปนะครับแม้มิได้สมคิดดังจิตปองไม่คืนคองกรุงไกลไอสวรรค์จะสงครามตามตีติดพันไปกว่าชีวันจะบรรลัยเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เป็นคำกล่าวของกษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นคำที่เราจะถือว่าเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ท้าวกะหมังกุหนิงได้ประกาศกล่าวว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้นางบุษบามาก็จะไม่กลับเมืองและจะสู้จนกว่าชีวิตนี้จะหาไม่หลังจากนั้นนะครับสองทูตทูลแจ้งแถลงไขข้าได้ยินตระหนักประจักษ์ใจทูตยังไม่จบนะครับทูตยังมีการเสริมอีกนิดนึงว่าหลังจากที่เราได้พูดไปแล้วเนี่ยข้าได้ยินว่าท้าวดาหาเนี่ยได้ใช้ทหารให้ไปรีบแจ้งเหตุพระเชษฐานะครับพระเชษฐาในที่นี้ก็คือเมืองกุเรปันกับพาราสิงหสารีนะครับอนุชากาหลังทิบดีอีกบุรีระตูจรกานะครับแอบมีการใส่ไฟเพิ่มนิดหน่อยนะครับว่าข้าเนี่ยได้ยินนะว่าเขาส่งจดหมายไปเรียกพวกนะเห็นกษัตริย์ทั้งสี่ธานีนั้นจะมาช่วยป้องกันกรุงดาหาเมื่อวันข้าออกเมืองมาเสนาก็ไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทหารเนี่ยก็ออกมาพร้อมกับที่ข้ากลับมาเลยนะแบบนี้นะครับก็ใส่ไฟนิดหน่อยนะครับพอท้าวกะหมังกุหนิงได้ยินอย่างนั้นนะครับเขาก็บอกว่าท้าวกะหมังกุหนิงแข็งขันได้ฟังกริ้วโกรธดังเพลิงกันโกรธอีกแล้วนะฮะคราวนี้เนี่ยดังเพลิงกันเลยทีเดียวเพลิงกันก็คือไฟลางโลกนั่นเองโกรธมากจึงกระชั้นสีหนาทประพาสไปคำว่าสีหนาทได้บอกไปแล้วนะครับก็หมายความว่าพระราชดำรัสอันน่าเกรงขามนะครับก็พูดออกมาเลยนะครับถึงว่ากษัตริย์ทั้งสี่กรุงจะมาช่วยรบพุ่งกันเป็นศึกใหญ่กูก็ไม่ครั่นครามขามใครคำว่าครั่นครามนี่คือกลัวขามก็แปลว่ากลัวก็แปลว่าเขาไม่กลัวใครเลยนะครับจะหักให้เป็นพัดธุลีลงก็หมายความว่าจะฆ่าให้เป็นผุยผงไปเลยทีเดียวนะครับว่าพางทางมีพจนาถสั่งอมาตย์ดหมังตำมะหงงคำว่าพจนาถก็หมายถึงคำพูดนะครับมีการสั่งทหารทั้งหมดเนี่ยนะครับเร่งเกณฑ์พวกพลรณรงค์ที่สามารถอาจองค์ในสงครามต้องเก่งในสงครามด้วยนะครับเลือกสรรโยธีทั้งสี่หมู่คำว่าสี่หมู่นะครับก็คือกองทัพทั้งสี่เหล่านั่นเองนะครับคราวนี้ทัพทั้งสี่เหล่าเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะครับก็จะมีทัพช้างนะครับทัพม้า ทัพรถแล้วก็ทัพราบนั่นเองนะครับช้างมารถราบคำว่าราบในที่นี้คือคนที่เดินเท้านะครับก็ให้เลือกสรรมาทั้งสี่เหล่านี้เลยนะครับเคยทำลายค่ายคูขวากหนามนะครับแต่กองรอยรบพันไม่ครั่นครามให้ครบสามสิบหมื่นฟื้นตัวดีนั่นหมายความว่าเขาต้องการเกณฑ์คนที่มีความเชี่ยวชาญอย่างน้อยเนี่ยสามแสนคนนั่นเองนะครับเอาวิยาสกรรมเป็นกองหน้านะครับให้เอาวิยาสกรรมเป็นกองหน้าตรวจตราเตรียมขบวนท่วนถี่อันกองหลังรั้งพลมนตรีทั้งสองสี่อนุชาผู้ใจพักนั่นแปลว่าจัดทัพโดยการให้วิยาสกรรมเป็นกองหน้านะครับแล้วน้องชายทั้งสองเนี่ยเป็นกองหลังกูจะเป็นจอมพลโยธาหนุนทัพลูกยาเข้าโหมหักเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของเขาเองนะครับตัวของท้าวกะหมังกุหนิงเองเนี่ยจะเป็นจอมทัพนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นทัพหลวงซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับอ่าไม่เกรงวงเทวาสุราลักษ์ให้ปรากฏยศศักดิ์เสียครั้งนี้ประกาศก้าวโดยบอกว่าไม่กลัววงเทวาหรือว่าวงอสัญญแดหวาของอีเหนานั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับครั้นเสร็จสั่งมหาเสนาจึงถามขุนโหราทั้งสี่ให้นักเรียนรู้เอาไว้นะครับว่าการออกรบหรือว่าการออกศึกทุกครั้งเนี่ยจะมีโหราธิบดีในการทำนายดวงด้วยนั่นเองเขาถือว่าเป็นตาของกองทัพนั่นเองเหมือนกับรู้ล่วงหน้าคาดการณ์ล่วงหน้านั่นเองจึงมีการเรียกโหราทั้งสี่นะครับว่าเราจะยกพลไกรไปต่อตีพรุ่งนี้ดีร้ายประการใดแต่ให้สังเกตไว้อย่างหนึ่งนะครับว่ามีการจัดตั้งทัพเรียบร้อยแล้วจึงถามโหรนั่นเองนะครับบัดนั้นโหราราชครูผู้ใหญ่หลังจากนั้นนะครับพระโหราราชครูผู้ใหญ่รับรถพจนาภูวนัยคลี่ตำรับขับไล่ไปมาอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งเนี่ยที่อยากจะให้สังเกตอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เขามีความเชื่อนะครับในเรื่องของโหราศาสตร์นะครับโหราศาสตร์ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวอะไรเงี้ยนะครับการคำนวณฤกษ์ยามต่างๆนะครับอ่านี่ก็เรียกมานะครับคราวนี้พอโหรมาดูนะครับเทียบดูดวงชะตาพระทรงยศพระทรงยศในที่นี้ก็หมายถึงท้าวกะหมังกุหนิงนะครับกับโอรสก็คือวิหยาสกรรมทำไมครับถึงคาดชันษาอ่าดูแล้วเนี่ยถึงคาดถึงคาดก็คือว่าจะตายนั่นเองนะครับทั้งชั้นโชคโยกยามตามตำราพระเคราะห์ขัดฤกษ์พาสารพันเพราะฉะนั้นเนี่ยดูทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับก็คือขัดทั้งหมดเลยกับฤกษ์ที่มีอยู่ตรงนี้ก็คือจะมีเคราะห์นั่นเองนะครับจึงทูลว่าถ้ายกวันพรุ่งนี้จะเสียชัยไพรีเป็นแม่นมั่นโหรมีการเตือนก่อนแล้วนะครับว่าถ้ายกไปพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็จะเสียชัยให้กับข้าศึกนั่นเองคราวนี้จะแก้ยังไงก็บอกว่างดอยู่ยาเสด็จสักเจ็ดวันถ้าพ้นนั้นก็เห็นไม่เป็นไรอ่าก็มีทางออกว่าต้องรอก่อนเจ็ดวันนะถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะไม่เป็นไรนะครับก็บอกว่าขอพระองค์จงงดยาตราฟังคำโหราหาฤกษ์ใหม่อันการยุดยิงชิงชัยหนักหน่วงนามพระทัยดูให้ดีโหรได้มีการบอกเอาไว้แล้วว่าการทำศึกครั้งนี้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเพราะฉะนั้นขอให้ตริตรองดูให้ดีนะครับและคราวนี้ดูว่าท้าวกะหมังกุหนิงจะตอบอย่างไรนะครับเมื่อนั้นท้าวกะหมังกุหนิงเรืองศรีได้ฟังโหราพาทีจึงมีพจนาถประพาสไปหลังจากท้าวกะหมังกุหนิงฟังนะครับก็ได้มีคำพูดออกไปทันทีเมื่อเราบัญชาการกำหนดทัพแล้วจะกลับงดอยู่อย่างไรได้อายไพร่ฟ้าเสนาใน จะว่ากลัวฤทธิไกรไพรินก็ตอบกลับไปว่าในเมื่อเราประกาศที่จะทำศึกแล้วจะงดอยู่อย่างไรได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอายไพร่ฟ้าเสนาในคืออายทหารนะครับว่าจะหาว่าเรากลัวศัตรูนั่นเองจำจะไปต้านต่อรอฤทธิ์ถึงมวยมิตรมิให้ใครดูหมิ่นอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้แสดงให้เห็นว่าท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยห่วงศักดิ์ศรีของตัวเองมากนะครับคือต่อให้ตายเนี่ยก็จะไม่ให้ใครมาดูหมิ่นศักดิ์ศรีได้นั่นเองมวยนี่แปลว่าตายนะครับอ่าเกียรติยศจะไว้ในธรณินนะครับสุดสิ้นดินแดนแผ่นฟ้าอ่าเห็นไหมครับเขาว่าให้เกียรติเนี่ยได้อยู่ไว้ในแผ่นดินเลยนะครับจนกว่าที่จะไม่มีแผ่นดินนี้อีกแล้วประการหนึ่งถ้าว่าช้าวันไปทัพใหญ่จะมาพร้อมยังดาหานอกจากจะอายแล้วเนี่ยก็ยังมีการคิดต่อว่าถ้าเกิดว่าช้าไปเนี่ยทัพใหญ่จะมาถึงดาหานะครับจะต้องหนักมือโยธาเห็นจะยากยิ่งกว่านี้ไปอ่าถ้าเกิดว่าทัพใหญ่มาพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้การรบเนี่ยยากกว่าเดิมนะครับสุดแท้แต่บุญกับกรรมนะครับอันนี้อยากให้ทุกคนสังเกตนะครับความเชื่อที่ปรากฏในตอนนี้นั่นก็คือความเชื่อเรื่องบุญบาปนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเชื่อแบบนี้นะครับก็แล้วแต่บุญกับกรรมนะครับจะฟังคำโหรานั้นหาไม่ตัดพางเสด็จคาใครเข้าไปในไพชยนต์มนเทียนทองก็กลับเข้าไปในปราสาทนั่นเองโดยที่ไม่ฟังคำของโหรทั้งหมดเลยนะครับพอมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าท้าวกะหมังกุหนิงเนี่ยมีแต่ความโกรธนะครับแล้วก็มีแต่ความห่วงศักดิ์ศรีของตนเองโดยที่ไม่สนใจเลยว่าโหราธิบดีเนี่ยจะได้มีการบอกเอาไว้ว่าถึงเคราะห์นะถ้าเกิดไปตอนนี้เนี่ยจะถึงตายนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ทุกอย่างตอนนี้ไม่มีการไตร่ตรองใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับก็ตั้งเป้าอย่างเดียวว่ายังไงก็จะต้องออกรบในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเมื่อนั้นฝ่ายวิหยาสกรรมเรืองศรีครั้นหักศึกมีชัยได้บุรีให้ตรวจเตรียมโยธีทุกกระทรวงหลังจากนั้นนะครับฝ่ายวิหยาสกรรมก็ได้มีการไปตีเมืองต่างๆนะครับแล้วก็มีการจัดตั้งทัพแล้วนะครับแล้วยกพลนิกายกองหน้าคำว่านิกายนะครับก็หมายถึงหมู่พวกต่างๆนะครับอ่าตั้งเป็นกองหน้ายาตราดำเนินนำทัพหลวงตีเมืองรายทางทั้งปวงเลยล่วงไปตามมรคานะครับมรคานี่ก็แปลว่าถนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งว่าท้าวกะหมังกุหนิงเป็นกองหน้านะครับเมื่อยกทัพไปนะครับผ่านเมืองไหนก็แล้วแต่นะครับตีเขาไปทั่วเลยนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับก็เดินนำทัพไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับสิบวันดั้นเดินในไพรพงก็สิ้นดงตกทุ่งกรุงดาหาคราวนี้นะครับเดินทางมาถึงที่กรุงดาหาแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เข้าไปในเมืองนะครับอยู่ตรงทุ่งเมืองดาหานั่นเองนะครับแลไปเห็นกำแพงพาราทั้งมหาปราสาทเรียงลันนั่นแปลว่าก็อยู่ใกล้เมืองดาหาแล้วนั่นเองสามารถ มองเห็นกำแพงเมืองได้นะครับ ต่อมานะครับจึงยับยั้งฟังองค์พระทรงยศจะกำหนดให้ตั้งค่ายมั่นกองทัพนับแสนแน่นนันพร้อมกันหยุดอยู่ที่ชายไพรเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้กองทัพเป็นแสนนะครับหยุดอยู่ที่ชายป่านั่นเองนะครับเมื่อนั้นท้าวกระหมังกุหนิงเป็นใหญ่เร่งรีบลี้พลสกลไกมาใกล้ทิวทุ่งธานีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท้าวกระหมังกุหนิงก็ยกทัพต่อมานะครับแล้วก็มาอยู่ที่แนวป่าด้านนอกเมืองดาหารนั่นเองนะครับเห็นละหารทานน้ำไหลหลั่งละหารนี่ก็คือแปลว่าห้วงน้ำต่างๆนะครับร่มไทรใบบางสุริศรีจึงดำรัสตรัสสั่งเสนีให้ตั้งที่นาคนามตามตำราคราวนี้สิ่งที่อยากจะให้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับก็คือว่าการตั้งทัพหรือว่าการตั้งค่ายนะครับแบบตำราพิชัยสงครามเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีการดูทำเลบริเวณนั้นด้วยนะครับว่าทำเลที่ตั้งบริเวณนั้นเนี่ยจะควรตั้งค่ายแบบไหนนะครับซึ่งการตั้งค่ายตามตำราพิชัยสงครามเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่แปดแบบนะครับแบบแรกนะครับก็จะเป็นแบบครุฑนามนะครับถ้าเป็นแบบครุฑนามเนี่ยภูมิประเทศตรงนั้นนะครับจะต้องมีภูเขามีจอมปลวกแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับแบบที่สองนะครับพยัคฆ์นามนะครับก็แปลว่าตรงนั้นเนี่ยจะต้องอยู่บริเวณแนวป่านะครับข้างๆริมทางอย่างนั้นนะครับแบบที่สามนะครับสิงหนามนะครับถ้าเป็นแบบสิงหนามเนี่ยนะครับก็จะต้องมีต้นไม้ใหญ่สามต้นเรียงกันนะครับมีภูเขาแล้วก็มีจอมปลวกที่ใหญ่มากนะครับแบบที่สี่นะครับสุนัขนามนะครับถ้าเป็นแบบสุนัขนามเนี่ยจะตั้งใกล้ๆกับหมู่บ้านนะครับหรือว่าทางเดินโบราณแบบที่ห้านะครับนาคนามนะครับหรือว่าเป็นแบบที่ท้าวกระหมังกุหนิงเลือกเนี่ยนะครับก็คือจะต้องตั้งใกล้ๆกับแหล่งน้ำหรือว่าห้วงน้ำที่มีสายน้ำไหลนั่นเองนะครับแบบที่หกนะครับมุสิกนามนะครับก็คือว่าบริเวณนั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องมีเป็นโพรงปลวกนะครับอยู่ใต้ดินหรือคล้ายๆกับเป็นรูหนูอยู่ข้างใต้ดินนั่นเองนะครับแบบที่เจ็ดนะครับก็คือคชนามนะครับก็คือบริเวณนั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีต้นไม้มีหนามนะครับแล้วก็มีต้นไม้ที่ช้างเนี่ยจะต้องมากินอาหารนะครับและแบบสุดท้ายก็คือแบบที่แปดนะครับก็คืออัชนามนะครับก็จะเป็นการตั้งอยู่กลางทุ่งนะครับเหมือนกับฝูงเนื้อนะครับจะมาอาศัยอยู่แบบนี้นะครับก็จะเป็นทั้งแปดแบบนะครับที่เป็นการตั้งทัพตามตำราพิชัยสงครามนะครับคราวนี้เรากลับมาดูนะครับว่าพระกหมังกุหนิงก็ได้เลือกแบบนาคนามนะครับเนื่องจากว่าใกล้กับห้วงน้ำนั่นเองนะครับบัดนั้นดหมังรับสั่งใส่เกษาออกมาเกณฑ์กันดังบัญชาให้โยธาถางที่นี่นั้นอ่าคราวนี้เขาก็จะมีการเตรียมตั้งค่ายแล้วนะครับทำค่ายหน้าค่ายหลังตั้งบรรจบนะครับก็มีการตั้งค่ายหน้ากระทั่งไปบรรจบกับค่ายข้างหลังนะครับยกหอรบขึ้นปรับสับวิหลั่นนะครับตรงนี้เนี่ยมีการยกหอรบขึ้นมานะครับแล้วก็มีการทำวิหลั่นนะครับวิหลั่นก็คล้ายๆกับเป็นแผงไม้กั้นนะครับแล้วก็ไอ้แผงตัวนี้สามารถจะขยับเข้าไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นะครับคล้ายๆกับเป็นแนวเกราะป้องกันนะครับชักปีกาขึงไปให้ถึงกันนะครับผูกราวสามชั้นขันชะเนาะคำว่าชักปีกาก็หมายความว่าจากปีกซ้ายสู่ปีกขวาเนี่ยนะครับมีการทำแนวนะครับกั้นนะครับไปจนถึง ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีการผูกอย่างแน่นหนาคำว่าขันชะเนาะเนี่ยนะครับก็คือมีการขันเชือกให้มีความแน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวางป้อมเป็นจังหวะระยะแย่งใส่บังตางาแซงมั่นเหมาะนะครับก็ตรงนี้เนี่ยนะครับก็มีความว่าระหว่างป้อมนะครับก็มีการเว้นระยะอย่างเหมาะสมนะครับมีการใส่งาแซงเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าเป็นไม้แหลมๆนะครับที่หมายความว่าใครวิ่งมาเนี่ยก็จะถูกเสียบถูกเสียบอย่างนี้นะครับอ่าต่อมานะครับพูนดินเต็มตามสนามเพลาะนะครับก็หมายความว่ามีการขุดดินนะครับนักเรียนตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าเขาจะทำเป็นช่องนะครับให้เป็นคล้ายๆกับหลุมนะครับขุดดินขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นเนินอยู่ข้างหน้าแต่หลังเนินเนี่ยมันคือหลุมนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าสนามเพลาะนั่นเองนะครับไม้ไผ่เจาะรวงป้องเป็นช่องปืนนะครับก็มีการเจาะไม้ไผ่นะครับเพื่อใส่ปืนเข้าไปได้นั่นเองบ้างปลูกโรงรถคชาทั้งที่ผูกช้างม้ามิให้ตื่นนะครับก็มีการปลูกเป็นโรงรถช้างรถม้าผูกช้างผูกม้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการลงเสาตะลุงเสาตะลุงเนี่ยนะครับก็เป็นเสาที่กันไม่ให้ช้างเนี่ยออกมาจากที่ที่กั้นเอาไว้นะครับเอาไว้ผูกช้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสาตะลุงนะครับหลักแหล่งแปลงปืนพ่างพื้นปราบเลี่ยนเตียนตาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นก็จากที่มีต้นไม้มีหญ้าอะไรอยู่เนี่ยนะครับก็เลี่ยนไปทั้งหมดเลยเพื่อจะใช้เป็นที่พักของกองทัพท้าวกระหมังกุหนิงนั่นเองนะครับบ้างเร่งทำตำหนักน้อยใหญ่เพิงรายรอบในซ้ายขวาข้างนอกค่ายปักขวากดาษดาอ่าข้างนอกค่ายเนี่ยนะครับมีการเอาขวากหนามเนี่ยไปวางด้วยนะครับชักเขื่อนเข้าหาประจบมุมคำว่าเขื่อนในที่นี้นะครับไม่ได้ที่ใส่น้ำนะครับแต่เขื่อนในที่นี้เนี่ยหมายถึงกำแพงนั่นเองนะครับในส่วนนี้อ่าต่อมานะครับบ้างจัดคนลำลองทุกกองเกณฑ์ออกตระเวนนั่งทางวางหลุมนั่นแปลว่ามีการจัดคนออกไปสอดแนมข้างนอกด้วยนะครับคอยเล็ดลอดสอดแนมจับกลุ่มชั้นในให้ประชุมจัตุรงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างนอกมีกองสอดแนมแต่ข้างในเนี่ยเป็นที่ประชุมจัตุรงค์นั่นคือสี่เหล่าก็คือกองทัพทั้งสี่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการบรรยายภาพการตั้งค่ายของท้าวกระหมังกุหนิงนะครับหลังจากนั้นนะครับท้าวกระหมังกุหนิงสูงส่งเห็นค่ายเสร็จพลันมั่นคงจึงชวนองค์โอรสธิบดีนะครับหลังจากที่ว่าท้าวกระหมังกุหนิงเห็นการตั้งค่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับจึงชวนวิหยาสกรรมนะครับเข้าไปสู่ที่ประทับนั่นเองนะครับตรัสเรียกสองราชอนุชานะครับสองราชอนุชาในที่นี้นะครับก็คือระตูปาหยังกับระตูประหมันนั่นเองนะครับเสด็จจากรัฐาเรืองศรีนะครับพร้อมด้วยกิดาหยันเสนีจรลีขึ้นสุวรรณพลับพลาอ่าพอเสร็จปุ๊บนะครับก็ชวนทั้งหมดนี้นะครับขึ้นไปอยู่ที่พลับพลาหรือว่าที่นั่งนั่นเองนะครับอยู่ข้างบนในค่ายนะครับหลังจากนั้นนะครับบัดนั้นกองร้อยคอยเหตุข้างดาหานี่ตัดภาพมาที่ทหารสอดแนมของเมืองดาหานะครับออกสอดแนมอยู่นอกพาราเห็นไพรียกมาถึงชายไพรอ่ากองสอดแนมของเมืองดาหาเนี่ยเห็นแล้วนะครับว่ามีข้าศึกมาอยู่ที่ชายป่ากระบวนทัพหน้าหลังมาตั้งลงทิวธงซ้อนซับไม่นับได้เสียงคนอึงอัดตัดไม้ ราบไปทั้งป่าพนาลีก็หมายความว่าได้ยินเสียงคนเนี่ยตัดไม้มากมายไปหมดเลยนะครับแล้วก็ป่าเนี่ยโล่งเตียนไปทั้งหมดแล้วนะครับต่างคนต่างเพ่นขึ้นหลังม้าคราวนี้ทหารสอดแนมก็รีบกระโดดขึ้นหลังม้านะครับพลางประมาณหมายตาดูท่วนถี่คือไม่ได้กระโดดอย่างเดียวนะครับมีการประมาณหมายดูว่าคนที่ยกทัพมาเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วอ้อมออกนอกทุ่งทันทีควบพาชีเข้าเวียงชัยก็รีบควบมาเข้าไปนะครับพาชีนี่แปลว่าม้านะครับก็รีบควบเข้าไปนั่นเองในเมืองครั้นถึงจึงไปแจ้งกิจจาแก่ปาเต๊ะเสนาผู้ใหญ่เล่าความแต่ต้นจนปลายไปโดยได้เห็นสิ้นทุกสิ่งอันก็หมายความว่าเข้าไปอย่างเมืองดาหาอันนี้ทหารสอดแนมของเมืองดาหานะครับเข้าไปรายงานกับทหารที่อยู่หน้าท้องพระโรงก่อนว่าเออเนี่ยเราไปเจอแบบนี้มานะก็ปาเต๊ะก็รีบจดบันทึกเข้าไปเพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าและแจ้งแก่ท้าวดาหานั่นเองซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับตอนนี้เนี่ยก็ดำเนินเรื่องมานะครับจนกระทั่งถึงที่ว่าท้าวกะหมังกุหนิงมีการจัดตั้งทัพนะครับให้วิหยาสกรรมเป็นกองหน้านะครับตัวท้าวกะหมังกุหนิงเองเป็นทัพหลวงนะครับแล้วก็ระตูปาหยังกับระตูประหมันเนี่ยเป็นทัพหลังนั่นเองนะครับยกทัพมาจนถึงที่ทุ่งดาหานะครับหรือว่าข้างหน้าเมืองดาหานั่นแหละนะครับสามารถที่จะมองเห็นกำแพงเมืองดาหาได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีการตั้งค่ายแบบนาคน้ำนั่นเองนะครับสาเหตุที่ตั้งค่ายแบบนาคน้ำก็เพราะว่าอยู่ใกล้แหล่งน้ำอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับในเมื่อทหารสอดแนมของท้าวดาหาเนี่ยได้เข้าไปรายงานท้าวดาหาแล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะครับเรามาติดตามกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ